เมื่อวานนี้ทางรัสเซียประกาศว่ากำลังถอนทหารบางส่วนที่ประชิดชายแดนยูเครนเพื่อเดินทางกลับไปยังค่ายทหารหลังเสร็จสิ้นภารกิจฝึกซ้อมรบค่ะแต่ว่าดูเหมือนชาติตะวันตกและก็นาโต้ยังคงคลางแคลงใจนะคะชี้ว่ารัสเซียก็ยังคงมีโอกาสบุกยูเครนอยู่ดีและยังไม่มีหลักฐานใดๆบ่งชี้ว่ารัสเซียทำแบบนั้นจริงค่ะล่าสุดรัสเซียจึงเผยภาพที่ทหารกำลังเดินทางกลับฐานทัพออกมาค่ะ กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยแพร่ภาพวิดีโอของกำลังพลรถถังและยานยนต์หุ้มเกราะถูกขนส่งข้ามสะพานออกจากคาบสมุทรไครเมียดินแดนทางใต้ของยูเครนที่รัสเซียผนวกจากยูเครนเมื่อหลายปีก่อน ระบุว่าเป็นการส่งกองทหารกลับหลังจากเสร็จสิ้นการซ้อมรบในพื้นที่แล้วแต่บรรดาชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาชี้ว่ารัสเซียยังคงมีทหารกว่าแสนนายประชิดพรมแดนยูเครนที่พร้อมจะเปิดฉากโจมตีได้ทุกเวลา ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียแถลงว่าความวิตกกังวลด้านความมั่นคงของรัสเซียควรจะได้รับการแก้ไขและดำเนินการอย่างจริงจังทั้งนี้ปูตินปฏิเสธบ่อยครั้งค่ะว่าไม่ได้มีแผนรุกรานยูเครนและระบุว่ารัสเซียไม่ต้องการทำสงครามในยุโรปอย่างไรก็ตามความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
Европейский.
ด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้กล่าวว่าสถานการณ์ยังตึงเครียดอยู่และนาโต้ยังต้องเฝ้าระวังเพราะรัสเซียได้ระดมหน่วยรบจำนวนมากที่สุดตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นเมื่อราว สามสิบ ปีก่อนนาโต้จึงต้องเพิ่มกำลังทหารของตัวเองในยุโรปตะวันออกด้วย นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยภาพถ่ายดาวเทียมถึงความเคลื่อนไหวทางการทหารของรัสเซียสามด้านที่ล้อมรอบพรมแดนยูเครนคือทางเหนือในเบลารุสทางตะวันออกในดินแดนของรัสเซียเองและทางใต้บนคาบสมุทรไครเมียพบว่ารัสเซียยังนำยุทโธปกรณ์และเครื่องบินรบเข้าไปประจำการเพิ่มเติมอีกค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าสโตลเทนเบิร์กได้พบกับรัฐมนตรีกลาโหมจากสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีในวันนี้นะคะก่อนที่การประชุมรัฐมนตรีกลาโหมของพันธมิตรนาโต้จะเริ่มขึ้นเป็นเวลาสองวันที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมเพื่อหารือเกี่ยวกับภัยคุกคามจากการรุกรานของรัสเซีย ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐ แถลงทางโทรทัศน์เกี่ยวกับกรณียูเครนอีกครั้งนะคะ กล่าวขอร้องให้ปูตินยอมถอยเพื่อไม่ให้เกิดสงครามและความสูญเสียที่ไม่จำเป็นพร้อมกับขู่ว่าหากเลือกทำสงครามรัสเซียจะต้องถูกประชาคม
Along with our European allies
โลกลงโทษอย่างหนัก ด้วยมาตรการ
full force of American power.
ทางเศรษฐกิจและการถูกโดดเดี่ยว ส่วนที่รัสเซีย
Attack against one NATO country is attack against all.
ประกาศ ถอนทหารบางส่วน นั้น ไบเดนกล่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้และสหรัฐประเมินว่ามีทหารรัสเซียถึง หนึ่งแสนสามหมื่น นายอยู่ตามพรมแดนประชิดยูเครนค่ะซึ่งยังคงมีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียจะบุกยูเครนอยู่ ขณะเดียวกันในสัปดาห์นี้รัสเซียจะเสร็จสิ้นการซ้อมรบทางทหารใกล้พรมแดนยูเครน รวมทั้งการซ้อมรบในเบลารุสนะคะ แต่ชาติตะวันตกก็ยังคงหวาดกลัวว่ารัสเซียจะโจมตียูเครน โดยกล่าวว่ายังไม่พบหลักฐานที่แน่ใจว่ารัสเซียจะลดระดับความรุนแรงลง นาโต้เรียกการซ้อมรบของรัสเซียในเบลารุสว่าน่ากังวลเป็นพิเศษ โดยระบุว่าเป็นช่วงเวลาอันตรายของทวีปยุโรปค่ะ ล่าสุดวลาดิมีร์ มาเคอี รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของเบลารุสกล่าวในวันนี้ว่าจะไม่มีทหารรัสเซียหรือยุทโธปกรณ์แม้แต่หน่วยเดียวที่อยู่ในประเทศนี้ หลังจบการซ้อมรบร่วมกันครั้งใหญ่ของเบลารุสและรัสเซียบริเวณชายแดนยูเครน ระบุว่ากระทรวงกลาโหมและประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกแห่งเบลารุสได้ชี้แจงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนแล้ว มาเคอียังเสริมด้วยว่าการพูดคุยทางโทรศัพท์ระหว่างรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของยูเครนและเบลารุสในสัปดาห์นี้เป็นไปในเชิงบวก โดยกล่าวว่าได้ช่วยบรรเทาความตึงเครียดลง อย่างไรก็ตามเบลารุสกล่าวกับยูเครนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไม่ได้หมายความว่ามีคนวางแผนที่จะรุกรานยูเครน และระบุว่าไม่ว่าจะรัสเซียเบลารุสหรือยูเครนล้วนแต่ไม่มีใครต้องการสงครามค่ะ ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนบอกกับ บี บี ซี ว่ายังไม่เห็นการถอนทหารใดๆของกองทัพรัสเซียจากชายแดนยูเครนนะคะ และมีรายงานการโจมตีทางไซเบอร์หลายครั้งเมื่อวานนี้ทำให้เว็บไซต์กระทรวงกลาโหมของยูเครนและธนาคารสองแห่งล่มสลาย ขณะเดียวกันยูเครนกำลังฉลองวันแห่งความสามัคคีหลังจากที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ระบุว่าได้รับการแจ้งว่ารัสเซียจะบุกยูเครนในวันนี้ แต่ต่อมาได้กลับลำและประกาศให้วันนี้เป็นวันแห่งสามัคคีของชาวยูเครนแทนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการที่น่าสนใจทั้งสดแล้วก็คลิปวิดีโอย้อนหลังอีกมากมายเลยค่ะ